สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าก็มาติดตามรับชมสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมก็มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเออ ครับหา แนะนำหูหนูครับวันนี้ครับผม บรรยากาศก็ดีครับท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผมก็มีเมฆอยู่ละ อากาศก็ครึมๆแดดๆนะครับนะ หนูแถวนี้อาจจะไม่ค่อยมี ทางไม่ขุยเป็นไหนครับผมหน่อยส่วนมากมันมีห้างครับผมเป็นหนูห้างครับผมพี่น้องเห็นปะ อ่ะโดดลงไปแล้วครับมัน เป็นหนูห้างครับผมมีโตครับเนี่ยห้างใหม่ๆอยู่ครับผม มีโตแน่นอนครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำหูหนูครับวันนี้ครับผมเอาที่แว่ มีโต ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม เพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วครับผม เพราะว่าคะน้าทั้งนี้น้ำท่วมหมดเลยเด้ครับนี่ ทางไหนนะ ตรงนี้ร่องนี่ ท่วมหมดแล้วพี่น้อง ไม้ก็ดีครับผมทั้งนี้จะมีอยู่เลยนี่เพราะว่าคันน้ามันสูงมันใหญ่ครับผมเป็นนี่ มาเบิ่งคันนี้คันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่กับคันนี้ครับผมมาเบิ่งกัน ว่าจะมีคุยกันบ่ครับผมมีหูบ่ มาแนะนำครับผมเอาที่ว่า ค้นหาหูให้มันเป็นเนาะครับเนาะหาบ่ค่อยคล่องบ่ หรือว่า เห็นหูแต่บ่รู้ว่ามันหนูอยู่บ่อยู่นะครับเนาะ นี่โอ้ย งามเลยล่ะครับนี่นี่อยู่แน่นอนครับนี่หูนี่ครับผม นี่เบิ้งห้อยขวดขี้ดินครับอุดพร้อมครับผมหนูแม่ครับ นี่โอ้โหออกหูหนึ่งครับ สิเป็นหนูแม่ครับตัวนี้ครับผมหูอุดครับผม เพราะว่าช่วงนี้กำลังสิมีลูกครับผมแต่ผมอยู่ว่าได้มาดักมันหรอก อุดนะครับผม อยู่นะครับอุดครับ อืมหูอุดครับผม น่าจะมีลูกครับ อุด ถ้าอันอุดจะไม่ค่อยออกหากินนะครับผม นี่จังไดก็มีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมตัวนี้หูนี่คุยนี่ครับผม ธรรมดายังไงก็ได้กิน คุยนี่ครับพี่น้องโอ้คุยนี่ก็อยู่ครับนี่ นี่เบิ้ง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 นี่เบิ้งห้อยคนนี่ ห้อยขุดใหม่ๆอยู่ครับผม โอ้ย อันนี้ ถามว่าอยู่บ่นี่ อันนี้บุยูนะครับหูนี่ หูนี่บุยูครับพี่น้อง เบิ้งผมเบิ้งแล้วนี่บุยูครับหนูมาขุดเบิ้งซื้อครับผม เหมือนที่ง่ายไปแล้วครับเหมือนหูมันจมน้ำครับผม ห้อยขุด ผมมาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมก็ จะเริ่มกดติดตามกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพันสันครับผมสรรหาเลาะทุ่งนานะครับเนาะ มาหาอยู่หากินอย่างสิแหละครับผมเป็นประจำครับผม ตอนน้ำมันท่วมส่วนมากว่าหนูมันก็จะมาเฮ็ดทางอยู่น้ำหญ้าน้ำต้นทูบนี่แหละครับผม เพราะว่าหนูมันจะมีขวยจะบ่ค่อยขุดขวยนะครับนอกจากมันจะออกลูกครับพี่น้อง กันหนาจังว่ากันไหมครับผม กับลาไปเพียง ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมมื้อหน้าพบพ้อกันไหมครับผม นี่ความแนะนำเพียงเท่านี้แหละครับผมมื้อนี้ หาหูหนูครับผม ง่ายๆครับผม แต่ว่าหนูน้ำมันท่วมก็จะบ่ค่อยมีหูปานใดครับผม <laughs> เดี๋ยวมีเรื่องเล่าดีๆก็จะเอามาฝากอีกครับผม